นัดนี้ไม่ไหว
ระวัง
ยิงลูกซอง
โดยเฉพาะพวกแรงๆนะ
ครับและลูกซองเลมิงตัน 4.0 รุ่นโพลิสรุ่นเก่าๆเลย
อืม
แรง recoil คือเต็มๆเลย
อ๋อ
แล้วก็บวกกับคานเหวี่ยงด้วยซึ่งมันไม่มีเลยเต็มๆเหมือนกันคานเหวี่ยง
คานเหวี่ยงคานเหวี่ยงคือลูกมันเข้ามาเหล็กเหล็กกับเหล็กแล้วเข้าเนื้อไม่มีสปริงหยุ่น
ครับใช่ ลองไหลเต็มๆเลย ก็โอ้โหหลายวันเลยแหละครับ
ผู้ยิงพร้อม ระวัง
โอ้ เสาจะหัก
เสียวเหมือนกันครับ
โดนเสาไป
ไปนู่นเลยครับบล็อกสุดท้ายนู่นเลย ดูเป้าหนึ่งครั้งนะครับ ผู้ยิงพร้อม ระวัง เอานะครับ ผู้ยิงพร้อม ระวัง ครับ ร้อนครับร้อน
เสื้อนี่ต้องทิ้งพี่